บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านาย Peeravus Voramit ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขะรัตเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเม ตรุวนะคหเนเคหะวัถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขะคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภะทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสภา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสภา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโรกะธาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อะทะโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโรกะธาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยัมนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกัมมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อะทะโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อะทะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตะภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปรีคังอินทคีลังโอหจะมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสสันติอปยะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติ อาทะโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิมยหังเอตะระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิมยหังเอตะระหิอจิคิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิ กิตตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิกโรถะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตะทโวจะ สิโรกะมนุกัสสมิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสัมมาหิตาปุถูสีหาวะสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมนสาสุทธาวิปปัสสนมนาวิลาพินโยปัจจสเตยตวาวเนกปิระวัฏเวตตวะมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปะมักกรุงสุตวาพุทธสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสนังอัปเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอัปเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะอวักวักขิตวานะจักขุมา ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสมิคิลาหิอนุปุพโสสตะสหัสสาวะยะขาภุมมากปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุรสนิเวสนังพินโยนังสตะสหัสสังยขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหภรา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหภราอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหภราอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง ปุริมะทิสัง ทตะรัตโถ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลละมนาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสนโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตะเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชโนคันธภาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอะทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมภะรสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน การกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิติสุติติจะปะหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภลิปุตตนังสพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาพลิงเสนังระหุพัทธมุปาขมุงสมะโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสเพ นานตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวราหกา วสุนังวาสโวเสนโทสักโกปาคะปุรินทโททะเสเตทัตถากายาสัพเพนานาตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะทาคูนาภาษา เทวาชละมัคขิสิขาลิวะอริทกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเรยะรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโน ทะเสเตทัสถากายาสพเพนานตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมา นามหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหโอทาตะขยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาระคชามิสกาจะยสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัฏฐกาจะยสสิโน สัมพิตการามะเสนทาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอทาคูปรนิมมิตาทะเสเตสัทธากายาสพเพนานตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานตะวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัสสิสาสหปวุฒชาติมัคคิรังโอคะตินะมนาสวัง ทักเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมะปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโรกนังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโส ทะเสนทะอิสราอาคูปัจเจกะวสวัติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพรหมเกมาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันนหัสสะมันทิยังเอถะคันนหัถะพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิทะโกจินัง อิติตตะมหาเสโนกันนหเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวุชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธสาสนังวีตะราเคหิปักกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยประกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนตยาธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารยะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพรหมชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชยะทนิทนีอุทธิอุทธีนทินทีชัยยะชยะคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตาการีชัยยะชยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคปุระคันทกชัยยะชัยยะคัจคนนตุลงสุกะรพุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะทนีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะทนีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชลัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโลหลินเทวา ชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทตะรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาสัพพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปะภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะรพันตเถปทักขิเน เต อัฏฐะรัฏฐา สุขิตา วิรุฬหา พุทธสาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิญาติภิสุนันตุ โภนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพพทารักขันตุ สัพพะสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังกิตตะสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากปิณฑิกัสสะอารเมตัตตโขภควา ภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ พระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัจติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัจติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัจติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหินันตัง อปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทธามนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงอโหรตะมตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามลิตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสนสติจักนอนทับ ปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวหังมลิสมิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอนถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา เยเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเร ตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทะ วิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทะชาตาอัทโวปปาติกา นินญานิกังธัมมะวลังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวยะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตชังนิจจังรักขันติพุตตกัง เอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคถา ทุกขปตตาจะนิทุขา ภยปตตาจะนิพยา โสกปตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอนตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยา ทานังทัสตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ